บ้านเราขายได้เงินนั้น ถ้ามีเด็กจะเอารถไปให้เด็กน้อยเล่นอยู่นี่ ได้นี่แล้วนี่ นี่อันนี้กระเป๋า ไว้ใส่ของก็ได้นี่ ยังดีอยู่นี่ซักได้อยู่นี่ยังใหม่อยู่ มีชิปอย่างดีเลยนี่ ใส่ไปเช็คพอดีเลย นี่นะของดีอยู่เขามาทิ้ง นี่ ได้สองอย่างสามอย่าง ถ้ามีที่ขายไอ้ขยะนี่เก็บไปขายได้เยอะเลยนี่ กล่องกระดาษไม้ โอ้มีเชือกนี้ด้วย เชือกนี้เอาไปสานเลยนั่นก็ได้นี่ เอาไปสานเปนั่นนี่สานเปได้นี่ เนี่ยสานเปอย่างดีเลยนี่ ทนด้วยแจ๋ว เอาไปสานเป เราสานเสร็จ โอ้นี่สานเปได้อยู่นี่ เก็บไว้นี่ใช้ของใช้ได้อยู่ โอ้ไม้ก็มีไม้ ไม้ทำตีขาโต๊ะได้ โอ้ดีอยู่นี่ ไม้ทำขาโต๊ะได้ เอาไว้ก่อนใช้ได้อยู่ โอ้ ของดีของดี นี่ อันนี้เป็นแผ่นกระเบื้องนี่ เอาไว้ไปปูเวลาซักรองเท้าได้นี่ เราต้องหาของที่เอาไปใช้ประโยชน์นี่ โอ้โหดูกระเบื้อง เขามาทิ้งเลยดิ ดีอยู่เลยนี่ กระเบื้องเก่า บ้านเราเอาไปปักเลี้ยงกบได้นี่ นี่เอากระเบื้องนี้อะไรไปทำอะไรนั่นนะทำ เล้าไก่ กองขยะมันไม่ใช่ว่ากองขยะนี่มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย แต่ก่อนก็ได้กระทะได้ไอ้หม้ออยู่นี่แหละ รอให้เขามาทิ้งอีก มีไอ้ที่ทาเล็บก็มีนี่ ลิปสติกของทาเล็บก็มีนี่ ลิปสติกก็มี เยอะแยะเลยของดีอยู่ บ้านนี้มัน เอามาทิ้งอย่างเดียวเลย กองขยะ <laughs> มาคนเดียวไม่มีใครมาด้วยหรอก คนไทยเขา อายไม่กล้ามาเก็บของไป วานก็ได้ตู้เย็นตู้หนึ่ง ไอ้คนมาใหม่บอกโอ้พี่ผมขอนะ ให้เบียร์กระป๋องหนึ่งเห็นไหม <laughs> ก็เลยไม่เป็นไรยกช่วยขึ้นให้นี่ ใช้ได้อยู่ มันมีสองที่นะตรงนี้ที่หนึ่ง นู้นอยู่ตรงไอ้โซลาร์เซลล์นู้น อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวรอให้เขามาทิ้งอีกก่อนแล้วค่อยมาดูใหม่ อู้นี่ไงเนี่ยเจออีกแล้วนี่ พี่น้อง อะไรเอ่ยนี่ ได้จานอีกแล้วนี่ โอ้เยอะแยะเลยจาน นี่เอาไปล้างแช่น้ำให้ก่อน โอ้นี่มันดีอยู่นี่มันพลิก มันขี้เกียจล้างกันนี่เฉยนี่นะ ขี้เกียจพากันล้างเฉยนะ เนี่ยโอ้ยมันของดีเนี่ย เอาไปเยอะก็ไม่ได้พี่น้อง มัน หนักนี่ มันได้แล้วเนี่ยมันเอา แช่น้ำแฟบไปก่อนล้าง ของดีของดี ถ้าอยู่ที่บ้านนี่เอาไปใช้ได้อยู่นะ เป็นกระเบื้องอย่างดีเลยนะ หนักตึงเลย ของแท้เขา เอาไปนี่แหละใส่กล่องไป นี่แหละมาประเทศนี้ประหยัดได้ก็ประหยัด <laughs> ของใช้ทำตู้ ใส่นะครับ เก็บมีแต่คนเก็บมาลกเฉย ทำโต๊ะทำเตียงข้างก่อน ติดตะปูใส่ไปเลยไม่ยาก ซ่อมเอามันก็ได้ของดีของใช้ ตะปูไม่เข้าตะปูอ่อนจัง ตีดอกไม้ก็ได้นี่ ทำโต๊ะไว้นั่งก่อน โต๊ะนั่งสบายๆ นั่นก็เป็นโต๊ะแล้วนี่ นี่ ก็นั่งแล้วเป็นโต๊ะแล้วนี่ นี่ถ้วยชาม นี่ไงตู้เย็นเมื่อวานไปเก็บขยะมาได้ <laughs> ตู้เย็นตัวนี้เลย หนักเหมือนกัน แบกขึ้นสองคนเนี่ย <laughs> แบกมาสองคนแต่เวลาใช้ มีแต่คนอยากได้นะกัน ยังใหม่ยังดีอยู่เลยนี่ตู้เย็น ตากแดดไว้สักวันก่อน ของดีเข้ามาทิ้ง ไก่ก็มาลองนี่ดี ถ้วยชามแช่ไว้ก่อนแล้วค่อยมาล้าง นี่ก็ปลูกพริกไว้กิน ปลูกพริกไว้กิน ไก่ก็เยอะๆไม่ใช่ว่าจะดีนะไก่ ดูดิมันกินโฟมนะ ดูดิมันแท้กินจนจะเละหมดแล้วเนี่ย ไก่อะไรมันกินโฟมเนี่ย นี่ตู้เย็นตู้เล็กมันก็เก็บขยะมาเหมือนกัน นั่นแหละ โต๊ะทำเสร็จแล้ว นั่งสบายเลยนะเดี๋ยวติดตะปูใส่สักดอกก่อน